ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเรา อุทยานแห่งชาติโทรเรส เดลไพน์ ชิลี ขุนเขาน้ำแข็ง และธรรมชาติสุดอลังการ อุทยานแห่งชาติโทรเรส เดลไพน์ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศชิลี ในเขตป่าปาตาโกเนีย พื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนปลายโลก ที่นี่เป็นหนึ่งในอุทยานที่สวยที่สุดในโลก และเป็นจุดหมายในฝันของนักเดินทางที่รักการผจญภัย ธรรมชาติของที่นี่งดงามอย่างเกินบรรยาย ทั้งภูเขาหินแกรนิตรูปร่างแปลกตาที่ตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า ธารน้ำแข็งขนาดมหึมา ที่ทอดยาวลงมาจากเทือกเขาแอนดีส ทะเลสาบสีฟ้าสดใส ราวกับอัญมณี และทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ป่า เช่น กัวนาโก ญาติของลามา นกแร้งคอนดอร์ และแม้กระทั่งเสือพูมาที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆในพงหญ้า สัญลักษณ์ของที่นี่คือหอคอยแห่งไพน์ เสาหินแกรนิตสามต้นที่ตั้งตระหง่านขึ้นเหนือทิวเขา มองเห็นได้แต่ไกลนักเดินเขาจากทั่วโลก การเดินทางที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะภูมิประเทศเต็มไปด้วยเส้นทางที่ทั้งยากและท้าทาย แต่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกก้าวมีความหมายมากยิ่งขึ้น นักเดินทางส่วนใหญ่มักเลือกเส้นทาง ดับเบิลยู แท็ก หรือ โอ เซอร์ครูซ ที่ใช้เวลาเดินหลายวัน ผ่านทั้งหุบเขา ธารน้ำแข็ง ป่าเขียวชอุ่ม และทุ่งหญ้าที่กว้างสุดสายตา ระหว่างทางเราจะได้เห็นทะเลสาบที่มีสีแตกต่างกันไป ทั้งสีฟ้าเทอร์คอยซ์ สีเขียวมรกต หรือแม้กระทั่งสีเทาอันลึกลับที่เกิดจากการสะท้อนของธารน้ำแข็งที่ละลายลงมา สิ่งที่ทำให้โทเรสเดลไพน์พิเศษยิ่งขึ้น คือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ภายในวันเดียวเราอาจได้เจอทั้งแดดสดใส ฝนตกหนัก ลมแรง และหิมะโปรยปราย ความไม่แน่นอนนี้เป็นเสน่ห์ที่ทำให้การผจญภัยที่นี่เต็มไปด้วยความท้าทายและความตื่นเต้นอยู่เสมอ นอกจากธรรมชาติแล้ว อุทยานยังเป็นพื้นที่ที่สะท้อนถึงพลังของโลกยุคดึกดำบรรพ์ ธารน้ำแข็งขนาดมหึมาอย่างเกเซอร์ที่มีอายุหลายพันปีทำให้เราได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่เกินกว่ามนุษย์จะควบคุมได้ การได้ยืนมองภูเขาหิมะที่แตกตัวเป็นก้อนน้ำแข็งยักษ์แล้วลอยออกไปในทะเลสาบ เป็นภาพที่ทั้งงดงามและน่าเกรงขาม แม้การเดินทางมายังที่นี่จะใช้เวลาและแรงกายมาก แต่ทุกคนที่เคยมาเยือนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง โทรเรส เดลไพน์ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นประสบการณ์ที่จะตราตรึงอยู่ในใจไปตลอดชีวิต เพราะมันทำให้เราได้สัมผัสถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และทำให้รู้สึกว่าโลกของเรานั้นกว้างใหญ่และงดงามเพียงใด